สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่า แรนดอมที่พี่หมอทำวันนี้ มันจะเป็นแรนดอมที่คุณอยากรู้ไหม เรามาดูกันนะคะว่า คนใหม่ของคุณ คนถัดไปของคุณเป็นคนใหม่หรือคนเก่า เรามาดูกันนะคะว่า ความรักครั้งถัดไปของคุณคือคนใหม่หรือคนเก่า แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของคุณไหม ถ้าพลังงานตรงก็ไปต่อกับพี่หมอนะคะ ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยค่ะ สี่เหรียญ The Emperor Knight ถือ ไม้เท้า ในตอนนี้นะคะ คุณพยายามที่จะกลับมายืนหยัดให้ได้ด้วยตัวเอง กลับมาโฟกัสที่เรื่องงาน เรื่องเงิน และอนาคตของตัวเอง คุณอาจจะดูเป็นคนที่เพียบพร้อมในสายตาของคนอื่น คุณอาจจะดูเป็นคนที่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน การพัฒนาตัวเอง หรือการดูแลคนรอบข้าง คุณสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี จนคนรอบข้างมองว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและจัดการทุกอย่างได้ แต่จริงๆแล้วในหัวใจของคุณ ความรู้สึกของคุณ คุณเป็นคนที่เก็บความรู้สึก เวลาที่คุณมีปัญหา คุณจะไม่บอกให้ใครรู้เลย คุณจะเก็บความเศร้า เก็บความเสียใจ และเก็บปัญหาเหล่านั้นไว้กับตัวเอง และพยายามหาทางแก้ไขทุกอย่างด้วยตัวเอง คุณจะไม่อยากให้คนอื่นมารับรู้ปัญหาหรือรับรู้ความทุกข์กับคุณ คุณพยายามจัดการทุกอย่างได้ให้ตัวเองผ่านไปได้ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคุณไปกันต่อกับพี่หมอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนใหม่ของคุณ ความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ 10 ดาบ 2 เหรียญ 3 เหรียญ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ พี่หมอบอกได้เลยนะคะว่า คนใหม่ของคุณหรือความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นคนเก่า คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ คนที่เคยทรยศหักหลังคุณ เขาจะกลับมาวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ 2 เหรียญคือ Infinity คือการวนเวียนกลับมานะคะ เขาจะวนเวียนกลับมา คนคนนี้เคยเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณแล้ว คุณเคยวางแผนในอนาคตกับเขาไว้แล้ว คุณกับเขาอาจจะเคยวางแผนการแต่งงาน วางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้ว แต่เขาทรยศหักหลังคุณ จนทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้นมันต้องพัง ไป แล้วในอนาคตเร็วๆนี้เขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ของคุณ เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ เพราะฉะนั้นจากหัวข้อของเรานะคะ คนรักใหม่ของคุณหรือรักครั้งใหม่ของคุณคือคนเก่านะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เขาจะกลับมาในช่วงระยะเวลาไหน ช่วงไหนเวลาไหนที่เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เรามาดูกันว่าอีกนานไหมกว่าที่เขาจะกลับเข้ามา The Lover The Temperance The World ช่วงเวลาที่เขากลับมานะคะ มันจะมีเดือนมิถุนา เดือนธันวาคม หรือประมาณต้นปีหน้า ช้าสุดคือประมาณเดือนมกราคมที่เขาจะกลับเข้ามา เพราะฉะนั้น 6 เดือนนับจากนี้หรือภายในเดือนมกราคมปีหน้าหรือเดือนธันวาคมปีนี้ คนในอดีตของคุณจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เขาจะกลับเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ ไม่ว่าคุณจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจก็ตาม คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นจากบท หัวข้อนี้เราได้ข้อสรุปแล้วนะคะว่าความรักครั้งใหม่ของคุณคือคนรักคนเก่า ต่อไปเรามาดูธาตุราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ โอกาสของ คลิปนี้จะตรงกับธาตุและราศีใดบ้างเรามาดูกันนะคะ ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก คนที่เกิดวันที่ 2 12 22 คนที่เกิดวันที่ 3 13 23 คนที่เกิดวันที่ 8 18 28 ใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้คือพลังงานของคุณ ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆกลับไป และรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตาม เป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ